สวัสดีพี่น้องท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้มาตามผึ้งกับพานต้นนะครับ ออกมาไกลบ้านเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเจอไหมนะครับ แต่ก็มาเจอสวนมะเขือชาวบ้านนะครับ มีตัวลงนะครับ กินดอกมะเขือนี่นะครับ แต่ยืนดูกันอยู่นานแล้วยังไม่เห็นบินไปทางไหนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับ มีหลายตัวอยู่ในนู้นนะครับ ดอกมันห่างนะครับก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ไปครับพี่น้องครับ จากที่ดูตัวนะครับ สวนมะเขือ พานต้นก็อุดหนุนมะเขือเข้าไปด้วยนะครับ เดินมาครับเป็นป่าติดกันนั่นนะครับ อยู่นี่เองครับผึ้งครับ นี่ครับ แก่ไหมเนี่ยพานต้น รังไม่ใหญ่นะครับโอ้ยืนดูตากแดดตั้งนาน นี่ครับ ดีกว่าไม่เจอครับพี่น้องครับ ขอให้พอดีแล้วกันนะครับ ก็จัดเลยนะครับ นู่นครับพานต้นครับ เริ่มหย่อนจะแตกใส่เราแล้วนะครับมาจัดครับวางไฟนะครับ ดีกว่าไม่เจอครับพี่น้องครับ ถ้ามันอ่อนก็แจ่มเลยนะครับ เอาใส่อีกครับพันต้นครับ ถ้าทางจะดุนะครับ
มันจะอ่อนนะครับ
จริงเหรอครับ
มันจะโอเค
เห็นไหมครับ <laughs> นี่นะครับ ไหนครับ ขอไปยืนด้วยคนครับ
เห็นไหมครับ
ขึ้นไม่ถนัดใส่แมส ว้าว งามอยู่นะครับโอ้ เยี่ยมงามครับ แก้วเลยครับ ได้รังแบบนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีน้ำก็เอานะครับมียืนซ้อนกันอยู่นะครับพี่น้องครับ <laughs> อืม
มีดูดิ
แจ่มครับ อะไรครับครับเราจะขึ้นไปนู่นเลยครับ
ผม
<laughs> เดี๋ยวนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ แจ่มเลยนะครับ อ่อนๆเลยครับ วันนี้ต้องขอหมดนะครับพี่น้องครับ ถ้าผมไม่เอาคนอื่นก็เอาอยู่ดีนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวครับพันต้นครับ พึ่งครับโอ้โห <laughs> มันยืนยากเลยครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นะครับ ไม่เขี่ยตัวออกดีๆก่อนครับ จริงๆไม่มีนะครับ นี่ครับ คู่ครับ นี่นะครับ ตัวอ่อนสวยนะครับ ยอดครับ ใส่ถุงสะอาดนะครับ แจ่มครับ อันนั้นเอาไปทำขี้ผึ้งครับ ไม่มีสักหยด โอเคครับ
ไปครับ
ไปต่อครับพี่น้องครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะได้ดูแค่นี้นะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้ ไม่ใช่สิ ไปตามอีกไม่เจอนะครับ พอดีมีคนเรียกมานะครับ เป็นต้นมะขามนะครับ สวนกลางบ้านนะครับ อยู่บนนี้นะครับ รังเบิ่มเลยนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอดีไหมเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ จัดไปครับ ไปครับพี่น้องขึ้นต้นไม้นะครับ ลุยรังที่สองอยู่บนนู้นนะครับ น่าจะใหญ่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไง
อยู่หลังอยู่หลังบ้านผมเองนะครับ
<laughs> หัวเราะมากไม่ได้ครับเขาจะหาว่าเราหลอนนะครับ ผ่านต้นครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยนะครับ ใกล้ผึ้งแล้วนะครับผึ้งอยู่นู่นนะครับ อาจจะมีเสียงเลื่อยไม้หน่อยนะครับมัน ใกล้บ้านนะครับ ไอชิบหาย <laughs> พานต้นครับโอ้โห มดแดงเพียบเลยครับ กลัวยิ่งกว่าผึ้งอีกนะครับเนี่ย นู่นนะครับผึ้งนะครับถ้าพี่น้องเห็นนะครับ ตรงนู้นนะครับ โหมดแดงเยอะมากครับ อาจจะมีเสียงเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเอาควันใส่นะครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับพี่น้องครับพานต้นจุดครบแล้วนะครับ ผมก็จะจุดนะครับ กล้องขึ้นไฟแดงไหมครับดูให้หน่อยครับ
ขึ้นครับ
โอเคนะครับ ผมกลัวมดแดงมากนะครับ ยิ่งกว่าผึ้งอีกนะครับพี่น้องครับ เยอะมากครับนี่เอาควันใส่มดแดงได้ไหม
ครับ เอาพึ่งดูมันยัง
สักครู่นะครับพี่น้องครับค่อนข้างสูงนะครับ มีมดแดงด้วยนะครับ ดีว่าเป็นต้นมะขามนะครับ ไม่งั้นผมไม่กล้าขึ้นนะครับเนี่ย ผึ้งอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จับดีๆก่อนนะครับ อู้พานต้นอย่าเพิ่งมานะครับ เสียวครับ เอา เดี๋ยวครับพานต้นครับ ครบผมไม่ติดนะครับ อ้าวพานต้น ดูไฟข้างล่างให้ด้วยนะครับนู่นครับเป็นลูกไฟลงไปนะครับ
โอ้โหโอ้โห นี่มัน
ถอดวงกลางครับพานต้นครับพอจะได้ตัวอ่อนนะครับ พานต้นครับ เดี๋ยวผม ฟันตรงนี้สักครู่ครับพี่น้องครับ พานต้นครับผม ใจเย็นๆนะครับพานต้นครับ โอ้ กิ่งนี้แทงผึ้งนะครับ ดึงออกก่อน โอ้โห ไปทางร้าง ยังไม่เห็นหัวน้ำนะครับ กิ่งยื่นหน้าหวาดเสียวนะครับ ดีว่ามันเป็น ต้นมะขามครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับสักครู่ครับ พันต้นครับฝากห้อยหน่อยครับ นี่นะครับรังนะครับ เดี๋ยวดู โอ้ โห น้ำคงจะไม่มีนะครับ น่าจะพอได้รังอ่อนข้างหลังนี่นะครับ นี่โดนแมงกินนะครับ โอ้โหรังใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยน่าเสียดายครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้ตัวอ่อนพอดีนะครับ ใหญ่ครับ เดี๋ยวยื่นไปดูน้ำผึ้งชัดๆก่อนนะครับ อันต้นอย่าเพิ่งมานะครับ โอ้ควัน มองไม่เห็นครับ มีอยู่มั้งครับนิดนึงครับพานต้นครับ ตอนนี้มดแดงนะครับ รุมครับ เดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับนี่ครับว่าจะตั้งกล้องมือถือคงตั้งไม่ได้แล้วครับหน้าหวาดเสียวมาก สูงครับ นู่นครับพันต้นครับ <laughs> แกเตรียมมาถ่ายรูปแล้วนะครับเดี๋ยวให้แกถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดนะครับ ว่าจะตั้งกล้องมือถือตั้งไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามัน น่ากลัว <laughs> นี่ได้ตัวอ่อนตรงนี้นะครับต้องเอานะครับเพราะว่าต้องไปแบ่งกับคนที่เขามาเจอนะครับ หวังว่าจะเห็นนะครับพี่น้องครับ ขอไปทำคลิปผึ้งนะครับ อะไรเข้าหู ท่าทางจะเป็นมดแดง โอ้นี่ครับ พอได้นะครับ น่าจะเห็นพันต้นถือให้หน่อยครับ โอ้นั่นนะครับ นั่นนะครับพี่น้องครับน่าจะเห็นนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับตัวอ่อนนะครับเดี๋ยวตัดครึ่งนะครับ ตรงไหนครับพันต้นครับนี่ได้ไหมครับ
ดึงไปเลย
นี่ครับนี่ครับ
เอาเอารถ ไม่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 
ใส่ถุงนะครับ ไปครับ โอ้ยอย่าดิ้นแรงครับ เสียวครับ ตัดหัวน้ำกันนะครับ โอ้มดแดงเข้าหมวกครับพันต้น เตรียมถุงสักครู่นะครับ อาจจะมีเสียงเลื่อยนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้บ้านนะครับ โอ้มดแดงเข้าหมวก เกสรนะครับ หน่อยเดียวครับ พันต้นครับ พันต้นนั่งเพลินเลยนะครับ พอเลยครับ <laughs> โอ้ ไม่มีหรอกครับ อืมครับ ไปสอนปนตรงนี้อีก ขีดหนึ่งครับหัวน้ำนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ลงครับ เสียวมาก สูง
แบบไหน
โอ้ น่าหวาดเสียวนะครับ น่าเสียดายมาเจอช้าไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พานต้น หย่อนผึ้งลงไปก่อนนะครับ พอได้ตัวอ่อนนะครับอย่าว่ากันนะครับนี่ครบพันต้นนะครับ ครบเยอะ สูงครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวลงเจอกันข้างล่างนะครับ อันนั้นไม่เอานะครับ ลงมาแล้วนะครับดับไฟเรียบร้อยครับ ก็ก็ได้ตัวอ่อนนะครับไปแบ่งกับคนมาเจอนะครับนี่นะครับ แล้วก็หัวน้ำครับพันต้นครับ ขีดหนึ่งครับเดี๋ยวให้เขานะครับไม่เอาหรอกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับแล้วก็ผ่านต้นนะครับใครอยากพูดคุยก็ แอดไปได้นะครับ Facebook นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ